แล้วพ <LE> ี่วเป็นสิวพี่เครียดมากไม่รู้จะทำไงดีก็น้ถึงพี่จิ๊บเพราะว่านึกถึงสิวนึกถึงพี่จิ๊บพ่อพี่จิ๊บเป็นสิวไม่ใช่พี่จิ๊บไม่ได้เป็นสิวพี่จิ๊บไม่มีสิวก็เลยต้องคุยกับพี่จิ๊บทีนี้เนี่ยก็มาหาพี่จิ๊บเพื่อจะมาเอายาแก้สิวทีนี้พี่จิ๊บก็ไม่อยู่ที่เพื่อจะมาคุยเรื่องสิวทีนี้ก็ไม่เจอสักทีก็ไม่ได้รู้เลยว่าจะเป็นสิวแล้วจะทำยังไงดีมาถึงบ้านมาถึงออฟฟิศก็ยังไม่เจอพี่จิ๊บอ เราเราคืออะไรอ่ะเราเนี้ยเจอตัวไหมเราเจอแล้วถ้าเราไม่เจอพิ่จีแต่เราเจอตัวนี้เราก็จะไม่สนใจพี่จีเราก็จะไปแล้วนะแต่อะไรอ่อยอ่ะรู้บ้านที่ดีคนนั่งรอเนาะเดี๋ยวเจ้าของบ้านมาเราได้นั่งเจอเขานั่งค่ะต้องเกี่ยวกับสิวแน่ๆเลยพี่จีสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โอ้ยเนี่ยอุ้เป็นสิวขอุ้มเกลืะ ไปทำลงมาใหม่เนาะเสร็จฟ้องน <c oughs> ้ำเสร็จคองน้ำเสร็จคองน, <c oughs> น้ำเนี่ยาองป้า,ออาเออแกดูดี เป็สิวเครียดมากเลยยังสงสัยเป็นเวทป็นโรคเวรกรรเหมือนพี่จิ๊บดาวอ่อยมากไม่เป็นไรค่ะสิวรักษาได้แต่ขาวเนี่ยดิคือแบบไปทะเลมาเนี่ยล่าสุดที่เคยถ่ายคลิปไปทะเลมาเยอะแล้วก็ดำแบบโอ้ยเรื่องดำก็ช่วยได้ค่ะตอนนี้พี่มีตัวเด็ดมากๆเลยของแบรนด์ที่พี่พูดอะไรหนูเชื่อหมดทีอย่าโกหกนะในนมหนูเนี่ยแหละช่วยดีดีหรือไอ้นี่ทำนมมา่ยดีมากๆเลยอะไรอ่ะตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่เรียกว่าเลสบอลเทลนะคะตัวนี้เนี่ยตอนนี้ดังมากๆของแบรนด์ตรงจริเจอเจอพี่จิ๊บพี่จิ๊บก็จะมีอะไรมาให้ทาแสดงว่าอันนี้แแกะะทททาาาบบ โอเไม่ทันใช่ไหมขอน้ำหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกินตอนไหนล่ะกินตอนไหนเนี้ยคือทานตอนไหนก็ได้เพราะว่าจริงๆวิตามินตัวเนี้ยที่ใช้กลไกในการย่อย6-8ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายดูดซึไมได้หมด ถ้ามันทําให้ขาวอะแสดงว่ามันต้องเป็นกูต้าหรือคอลลาเจนแน่ๆที่เขาชงกินกันตลอดตลอดไงไม่ใช่เลยค่ะเพราะถ้าเป็นของพี่แล้วเดี๋ยพี่จะไม่ขายกูต้าหรือคอลลาเจนแน่นอนอันนี้นะคะเป็นสารสกัดที่เรียกว่าเลสโซลาเทลแล้วก็ตัวที่ขาวเนี่ยพี่ใช้สารที่เรียกว่า ALA นะคะเป็นสารตั้งต้นกูต้าไฮโอนอีกทีนึงค่ะเขาเป็นตัวแม่เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่ใช่คือปกติเนี่ยเรากินแต่ลูกๆอยู่เราทิ้งปลายปลายอยู่นี่เรากินหัวเลยใช่ค่ะจะขาวด้วยกว่าในกล่องมันเป็นยังไงคะเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาาาาาะะอมันนยย่่่ถึงววเเเรรแบูพี การที่เราอยากรู้ว่าเขาใช้อะไรแล้วเขากินอะไรนะเราต้องไปบุกถึงบ้านเขาถึงจะรู้นะคะ <c oughs> เพราะว่ากล่องที่กินนย่าเป็นอย่างงี้คะ่ะห <c oughs> นีเทลวลาออกซื้อก็แต่งหน้านิดนึงบ <c oughs> อกว่าแต่จริงกินเป็นอย่างงี <c oughs> อ้อ๋อมันคือมันเป็นหัวเลยมองหัวของมันเลยคือแบบเล็กขาวแบบถึงกล่นมันเลยใช่ไหมใช่คะ่ะอ๋อแล้วมันแตกแต่างกับพวกกูต้ากับทะไรนั่เงเพราะว่าพวกนั้นเขาก็ทำให้ขาวเน เอออันนี้นะคะคือการดูดซึมดีกว่าแล้วก็โมเลกุลเล็กกว่ามากๆเลยเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะคะว่าโมเลกุลของเราเนี่ยเล็กกว่าประมาณ3 0 0เท่าเลยมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูแสดงว่ากดที่ได้รับมันจะดีกว่าดีกว่าค่ะเพราะว่าร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าอันนี้นะคะเราก็จะเทเวโรนิก้าลงไปหนึ่งองแล้วก็อีกแก้วหนึ่งเราจะใส่อันนี้พอเทเวโรนิก้าลงไปจะเห็นเลยนะคะว่าทิ้งตัวลงไปทด้านล่างเลยแต่ถ้าเราเทเห็นไหมคะว่าโมเลกุลมันมันจะ้างเติ่งไว้มัก็จะอยู่อย่างเนี้ค่ะแบบเหมือน ค้างอยู่ด้านบนในขณะที่แบบอันนี้ก็คือพร้อมจะละลายแล้วมันเป็นโมเลกุลที่เล็กเนาะเลยดูคนง่ายเออหอมมากแต่อันนี้ก็คือแบบอันนี้ก็สามารถที่จะเอานิ้วแับแยลงไปได้เลยมือนิ้วไม่เปียกด้วยนี่คอนเฟิร์มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ร่างกายจะซึมซับเนี่ยอันนี้เขาจะเร็วกว่าด้วยได้ค่ะดูซึมได้ดีกว่าอันนี้ก็คืออาโมเลกุลมันใหญ่ค่ะดูซึมได้ยากดูความแตกต่างนะคะดูความแตกต่างอันนี้หอมมากเลย แต่อันนี้ก็รอ,อนานหน่อยท้องคิดก่อนแล้วก็อ๋อไม่ใช่แล้วนานไหมคะพี่จิ๊บว่าจะเห็นผลนะไม่นานค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะมันใช้บนไก่ตัวเลสกวรนเดียวเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันจะทําให้เลือดแตกตัวได้ดีแล้วหมุนเวียนได้ดีมันก็เลยทําให้เห็นผลเร็วมากประมาณเนี่ยจริงๆทานเข้าไปเรื่องไวเนี่ยคือหน้าใสาไวมากแล้วก็หลังจากนั้นจะขาวหนึ่งกล่องขาวแน่นอนค่ะในหนึ่งกล่องใช่หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะหนึ่งกล่องมีสามสิบสองขาวแน่นอนเดือนนึงด้วยเนาะไม่ต้องซื้อบ่อยนะเดือนนึงเดือนเดือนออกก็ซื้อเลยส เดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบแขนพี่ว่าพี่เป็นคนดำมากนี่ไงลูกตอนดำยังโอ้ยโอ้ยใช่แขนพี่ดำมากอ๋อทำไมดำอย่างนี้คือดูตอนนี้คือเป็นคนละคนเลยอะใช่ค่ะเออพี่จิ๊บนี่เป็นผู้ใหญ่เที่ยวพี่นับถือคนหนึ่งที่นางเดือดรอบรู้รอบด้านตอนแรกอะรู้เรื่องสิวมากตอนนี้คือมาพัฒนาการเป็นผิวซึ่งมันโอเคเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละอย่างเนาะใช่คือการคิดคิดเป็นอาหารเสริมที่มีงานวิจัยระดับโลก้วยค่ะตัวนี้ไม่ไม่ใช่เป็นอาหารเสริมทั่วไป อืมโอเคไม่ออยนี่ไม่ควบคุมแน่ๆจริงๆเพราะว่าก่อนที่จะถึงมึงผ่านปากกูไปก่อนะในส่วนนี้นะออยไม่ได้นะชอแล้วถ้าเกิดมันเห็นผลเร็วขนาดนี้เห็นผลไวในกล่องเดี่ยวเนี้ยพี่จิ๊บมันอันตรายไหมเอ้าจริงค่ะจริงเลยไม่อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าส่วนผสมงานเรานำเข้าจากไร่ออร์แกนิกที่สวิสเซอร์แลนด์เท่านั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าใช้กลไกย่อยเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงนะคะไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอนเพราะว่าจะค่อยๆย่อยแล้วก็ค่อยๆดูดซึมเข้าไปค่ะ เยอะยล้วเยออยมัโนโอเคมากเลยนะว้าวเหมันเลือดแถลงมากทุกอย่างปลอดภยัยปลอดภัยแน่นอน,นะคะ่ะมันเป็นอะไรที่บพิ่เข้าไปเลยแล้วส่วนผสมด้านหลังกรอบทุกอย่างเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่ได้รับง,งานวิจัยจากอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะมีบอกหมดเลยนะคะในส่วนของนี้นะคะอย่าได้ก๊อปกันนะคะตอบคว่ำเลยนะคะช็อ ina, ตก๊อปกระดีนาตบไล่ พี่จิงแล้วเทาพี่กินหมดไงถ้าสมมติวันนี้พี่ให้ไปอะแล้ว,วพี่จะไปหาซื้อได้ที่ไหนแสดงว่าต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเพื่อไปหาเวโดนิก้าที่ต่างประเทศแน่นนนไม่ใช่ค่ะสั่งซื้อได้ได้ที่นี่แล้วค่ะเพราะว่าพี่อะขา,ายเป็นคนนำค้ำเข้ามาขายเรียบร้อยสั่งซื้อได้ที่พี่เสื้อเขียวคนนี้แล้วนะคะเพราะว่าการช่องทางการต่ออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหาซื้อได้ไม่ต้องไปจองตั๋วนะคะแต่ว่าวันนี้๋อยแบบจริงจริงอะเราก็ต้องพูดกับนันดีๆแบบนี้ เธอเนี่ยทนานกว่าพี่จิ๊บเดี๋ยวหนูช่วยช่วยอุดหนุนนะอะไรเงี้ยนางก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปเลยจะหายากในโอกาสที่แม่จะซื้อของคนนะไ่ด้ทุกทีแม่ขอฟรีแต่ว่าอ๋อดวงก็ดีวันนี้ไม่ใช่แม่ถ้านางพูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรพี่จิ๊บของซื้อของขาดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแถมก็ได้อืมแถมได้แต่ว่านางอ่ะต้องพูดรอบสองแน่นอนที่บอกว่าไม่เป็นไรเอาไปเลยรอบสองเราถึงได้ค่อยตกลงว่าอ๋อไม่เป็นไรนั้นนั้นก็ดีเลยเดี๋ยวหนูรีวิวให้ก็ไได้้ค่่่ะะะออรรยยาางงเีววกสับ พี่เจิ๊บอร่อยอะพี่เจิ๊บว่าเป็นว่าเดี๋ยวออฟี่ออนหนุนพี่นะกล่องเนี้ยเท่าไหร่คะเป็นพันเก้าร้อยิบค่ะโอเคเอ๊เี้ยงมือีพี่เดียกเขาไม่บอกว่าห้เคนนเาง่เดี๋ยวออฟฟิศโอนเลยเนาะพี่จิ๊บโอนเลยโอนโอนจริงๆนะค่ะเ่ขาไม่นไม่ให้เปียเครียด